เอาละครับผมสวัสดีทุกช่วงเวลามาเจอกันอีกครั้งหนึ่งใน Ananmoney ขอให้ทุกคนมีเงินนับอนันต์นะครับผมวันนี้พูดถึงเรื่อง SUi Swap นะครับผมซึ่งก็ค่อนข้างที่จะ ว่าโอเคนะครับแล้วก็แน่นอนว่าอันนี้น่าจะเป็นตัวจริงนะ ใช่ตัวจริง <laughs> เดี๋ยว เออแต่อย่าลืมนะฮะอย่าพลาดนะครับผมคือแบบเราคิดว่ามันเป็นตัวจริงนะฮะแต่เรากดไปโดยที่เราไม่รู้ว่ามันเป็น ecosystem ตัวจริงหรือเปล่านะครับผมชิบหายเลยนะฮะ ใช้คำว่าชิบหายเลยนะ บอกไว้ก่อนนะครับผมก็สำหรับใครที่อยากจะลองทำ Sui นะครับผมก็ลองมาดูกันได้ ไม่ได้มีอะไรยุ่งยากขนาดนั้นนะครับ จริงก็มีหลายขั้นตอนนะครับผมที่สามารถทำมาร่วมกันได้นะครับ ก็ยังแบบ เฮ้ย เราควรจะต้องทำในส่วนของบางส่วนที่เป็น beta นะครับผมซึ่งเป็น beta test นะ ก็มี Sui Wallet นะครับผมขั้นตอนในการทำก็ไปที่ Discord นะครับผม verification นะครับผม go to beta ev channel นะครับผมแล้วก็ เข้าไปที่ in invite นะครับผมเชิญชวนนะครับ แล้วก็ใส่อีเมลของเราเข้าไปนะครับผม clear your wallet นะครับผม backup นะครับให้เรียบร้อยแล้ว copy wallet address นะครับผมให้ที่ Discord นะครับผมไปที่ DevNet แล้วก็ ไปขอ Faucet นะครับผม Faucet นะครับผม e wallet ของคุณนะครับผมก็สามารถที่จะเข้าไปร่วมได้นะครับผมในส่วนของ Sui Wallet นะครับผม กับตัว Mysten Wallet นะครับผมก็ลองไปดูกันได้ อันนี้ก็เป็นอีกอันหนึ่งที่น่าสนใจนะครับผมสำหรับใครที่อยากจะลองนะครับผมแล้วก็มี Aptos Aptos Swap ด้วยนะครับผมจริงๆแล้วช่วงเวลานี้ก็เป็นช่วงเวลาที่ น่าสนใจนะในการทำแต่ละตัวนะครับ อันนี้ก็บอกไว้ก่อนนะโอเคเราไปดูกันนะครับผมอันนี้เข้า Discord ไปเรียบร้อยแล้วนะครับผม Discord Sui ก็ ก่อนเข้า Discord Sui นะครับผมก็จะมี verification นะครับผมสองส่วนนะ step แรกนะครับผมยืนยันตัวตนนะกดไอ้นี่เข้าไปนะครับแล้วก็ไปกด step สองนะครับผม ก็ใส่ไอ้นี่เข้าไปเรียบร้อยก็จบแล้วนะครับผมซึ่ง Event Chat มันก็มี Event หลักๆ หลายๆ Event อยู่นะครับผม Announcement ที่เกิดขึ้นก็มีนะฮะเขามีให้ทำ ตอนนี้น่าจะมีให้ทำหลายตัวอยู่นะครับผมซึ่งเอาจริงๆแล้วผมตามแทบไม่ทันนะครับผมบอกไว้เลยนะครับผมเพราะว่าทำหลายอย่างนะครับผมแล้วก็ว่ากันไปนะฮะ เอ่อจริงๆเปิด node ก็ได้นะครับ แล้วแต่คุณนะครับ จะเปิด node ก็ได้แล้วแต่เลย เดี๋ยวนะมันให้ทำตรงไหนก่อนนะ เอ่อไปที่ beta นะครับผมเดี๋ยวนะ beta ยังเปิดอยู่เหรอวะ เข้าใจว่า beta น่าจะไม่เปิดแล้วนะฮะ อืม อืม เฮ้ยเหมือนตัว beta ไม่ได้เปิดแล้วนี่หว่า ใช่ไหมอีเวนต์ เราไปดูอีเวนต์ในชีพด้วย เอ่อมีปัญหาอะไรบ้างติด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 เทปอัปเดต Official Link อ๋อ Picalo ไปดู Picalo ก็ได้นะครับ Builder Contributor Node Operator Investor Creator โอเค ใส่เข้าไป ใส่โลไว้ก่อน Tokenomics ที่เกิดขึ้น อืม โดยส่วนใหญ่แล้วมันน่าจะ ไม่น่ามีปัญหาตรงนี้นี่หว่า เข้าใจว่าไม่น่ามีปัญหานะครับผมแต่เผื่อมีปัญหาอะไรบางอย่างนะเราก็ว่ากันไป ในส่วนนี้ beta น่าจะไม่มีแล้วนะผมว่า เออว่ะอืม เพราะมันอยู่ในส่วนของ beta นะครับผมในการเชิญชวน ซึ่งคิดว่าน่าจะไม่ทันในส่วนของ beta แต่คิดว่าน่าทำน่าจะทำได้อยู่ในลักษณะของการที่ เราไป สวิสลองดูดิไม่ชัวร์ว่ะนี้เขาบอกว่าไม่ชัวร์จริงๆนะครับ บอกไว้เลย Enter app เข้าไปก่อนนะฮะ Connect กับ Sui Wallet Get Sui Wallet เหมือนจะ get ได้เลยไหมแต่ลองดูดิ อืม get ได้เลยเว้ยแสดงว่าในช่วง beta น่าจะ น่าจะจบไปแล้วนะครับ อ่าฮะพอได้ Sui มาแล้วนะครับ ผมก็ปกติฮะเคลียร์เข้าไปจบๆนะฮะ กด I have กด clear wallet นะครับผม backup recover นะครับ ผมก็จำเลขนี้ไว้นะครับ ซึ่งเอาจริงแล้วเลขนี้ผมก็ไม่ได้ทำอะไรกับมันอยู่แล้วนะฮะ ไม่ต้องซีเรียสอยู่แล้ว พอเราได้นี่มานะครับผมเรากดไปที่ copy นะครับ เลือกไปที่ตัว DevNet นะครับผม แล้วก็ test นะครับผมก็ใส่เข้าไปฮะขั้นตอนก็ไม่ได้ยากอะไรขนาดนั้น พิมพ์เข้าไปก็ได้ครับ แล้วแต่คุณนะครับ เออเออหาไม่เจอเว้ย versus รอแป๊บนะฮะ ก็จะมี transaction transfers นะครับผมก็ accept รอกันไปนะฮะ ปึ๊บ พอเสร็จปุ๊บเราก็จะได้ สองแสนห้าหมื่น Sui เคลียร์เยอะชิบหายเลย <laughs> เยอะจนรู้สึกว่าเป็นของปลอมเลย จากนั้นเสร็จปุ๊บก็นะครับไปที่ choice Sui นะครับผม T-swap นะครับผมแล้วก็แลก approve transaction transfer นะครับผม P swap ให้เรียบร้อยนะครับ จริงๆแล้วขั้นตอนการ swap นี่แม่งค่อนข้างง่ายจนไม่รู้ง่ายยังไงแล้วนะ ผมไม่รู้ว่า จะพูดว่าง่ายแบบไหนดีนะครับ แต่ก็เราเรียกว่าง่ายอ่ะง่ายมากนะฮะ เออเดี๋ยวมันต้อง connect ดูวะเออ Connect Sui นะครับผม โอเคครับ Connect เสร็จก็ได้โทเค็นมานะฮะ แล้วก็ได้ T-Swap มาก็แลกไปฮะ แลก max แม่งไปเลยนะครับ จบๆไป มันก็จะมี ห้าหมื่นนะครับ มันมี สองแสน เดี๋ยวนะ สามเรามี สองแสนห้า นะครับ แล้วก็แลก ห้าหมื่น แม่งไปเลยนะครับ แต่แลก ห้าหมื่น ได้แค่ สามร้อยแปด นะฮะ ก็แลกไปครับ ลองฝึกแลกครับ ลองฝึกแลก transaction gas fee ก็อยู่ประมาณ สามพัน กว่านะครับผม ดูเหมือนเยอะนะ จริงๆก็ไม่ได้เยอะอะไรขนาดนั้นหรอกนะครับผม จริงแลกไปแลกมาก็ได้นะฮะ แลกไปแลกมาสักพักได้นะครับผม แล้วก็ไปดูที่ deposit นะครับผม ในการที่ add เข้าไปใน T-Swap transaction approve นะครับผม แล้วก็อย่าลืมใส่ feedback เข้าไปในตัวของ feedback นะครับผม ก็คิดว่าน่าจะโอเคอยู่นะ go to อ่า go to position นะครับ harvest นะครับ approve transaction นะครับผม อ่า จัดแม่งให้เต็มนะครับผม จัดเอาแบบเอาให้หนักอะนะครับ เอาให้ครบทุกทุกอนูนะครับ ทุกทุกรูขุมขนที่คุณทำได้นะครับ ทำไปนะฮะ นี่ก็จะมีค่า gas transaction นะครับผม เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะไปดูที่ตรงส่วนที่อะไรที่เราสามารถทำได้อย่าง position เนี่ยครับผมเปิด pool นะ เปิด pool แม่งเข้าไปนะครับผม max เข้าไป deposit แม่งเข้าไปเลยนะครับผม ให้จบๆไป เราสามารถ reject ได้นะครับผม จริงๆแล้วเราดูไม่ มันก็ max สุดได้ ห้าหมื่น นะฮะ แล้วก็ max ไปเลยนะฮะ approve ไปครับ ฝึกครับ ฝึก ฝึกทำไปฮะ อะไรที่ทำได้ก็ทำ ฝึกทำไป กดสิลูก กดสิ ช้าละ ช้าละ ปั๊บ ค่อนข้างที่จะ ผมว่าค่อนข้างที่จะเร็วระดับหนึ่งเลยนะครับ เปิด position ก็ harvest ได้นะครับ เกิด harvest มาด้วยนะฮะ ไหนๆก็ไอ้นี่แล้วก็ harvest มาด้วย แล้วก็ mint นะครับผม mint token ออกมาให้เรียบร้อย gas fee นะครับ ก็มีอะไรทำทำมาให้หมดฮะ อันนี้ก็เป็นขั้นตอนในการทำทั้งหมดนะครับผมที่สามารถทำได้ ซึ่งก็ระวังกันนิดนึงนะฮะ บางทีแบบเราพลาดนะครับผมก็เรียบร้อยนะฮะ หลุดนะฮะ ทำไปเล่นนะครับ ชีวิตอาจจะพลาดได้นะฮะ อย่าให้ถูกทำร้ายก็พอ ว่าไปนั่นบ้าบอจริงๆ โอเคครับ พอเสร็จแล้วขั้นตอนทั้งหมดแล้วเราเรา มิ้นเมินให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ผมก็ไม่มีอะไรทำแล้วล่ะครับผม สิ่งที่เราสามารถทำได้ก็ไปที่ Discord นะครับ ผมไปที่ Feedback นะครับผม แล้วก็ใส่ Feedback ลงไปใน Discord นะครับผม มีปะวะ เหมือนจะไม่มี Feedback ให้เราทำแล้วนะฮะ ก็คิดว่าน่าจะไม่มีอะไรให้เราทำได้แล้วเนาะ อ้อ Release Note ไม่ใช่ Dev Core Dev Resource Beginner เอ่อ Node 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 Contact Contents เอ่อ ไม่น่ามีอะไรให้ทำแล้วนะ ผมว่า เพราะว่าโดยส่วนน่าส่วนส่วนนี้น่าจะไม่มี feedback channel แล้วนะครับผม คือ เข้าใจว่าตอนนี้น่าจะ ไอ้นี่หมดแล้วล่ะนะครับ ทำตรงส่วนนี้หมดทุกส่วนแล้วนะครับผมก็ถือว่า ถ้าเราถ้ามองถึงความเป็นจริงในนี่ถือว่าเร็วเร็วมากนะครับ เร็วกว่าที่ผมเคยเคยทดลองทำนะครับ หลายตัวมากเลยนะครับ อันนี้ก็บอกกันไว้เลยนะ แล้วก็อยากจะให้ลองทดลองมาทำนะครับผมแต่ถ้าไม่ไม่ไม่ต้องการทำหรือไม่ต้องการรีบทำหรืออะไรก็พวกนี้ก็ เอ่อ ค่อยก็ได้ อ๋อ นี่ไง Sui swap ไอชิบหายกูว่าแล้วกูว่าไม่เจอ modify Rocket จรวด โอเค เรียบร้อยเสร็จแล้ว แค่นี้นะครับ verify เสร็จเรียบร้อยก็ welcome มา welcome มาเสร็จปุ๊บก็เรามาดูนะฮะ ให้ generate feedback feedback ก็ถือว่าเร็วดีนะ เป็น great project ดีนะครับ ผมว่าก็ work ดี คือจริงๆแล้วก็ อ๋อ เมื่อกี้นี้ผมหาอยู่ตั้งนานหาไม่เจอประสบจริงๆเลย โอเคครับ ผมทำทั้งหมดให้ดูแล้วนะครับผม feedback ก็สิ่งสำคัญที่สุดคุณคุณต้องควรไป go position นะครับผมเพื่อ approve transaction เพื่อที่จะไป test นะผมให้เรียบร้อย ซึ่งเอาจริงแล้วเนี่ยมันไม่ได้มีอะไรยากเกินไปสำหรับตัวท่านเองนะครับผมซึ่งผมพูดว่าผมคิดแล้วว่า ทุกท่านน่าจะทำกันได้นะฮะไม่ยากหรอกนะครับ ไปดูที่ Sui ก็ได้ครับ ดู test transaction ก็ได้นะครับ test tokens นะครับผม activity ดูได้นะฮะ activity เนี่ยฮะ call submit call transfer call นู่นนี่นั่นไปดูไปนะครับผมซึ่งผมคิดว่าก็โอเคแหละนะ เจ๋งฮะเจ๋ง อันนี้บอกเลย อันนี้ Sui เรียบร้อยแล้วนะครับผมแล้วก็เก็บรูปให้เรียบร้อยนะฮะเพราะว่าเราทำในส่วนขั้นตอนพวกนี้เนี่ย เราก็พยายามนะครับ พยายามทำให้ครบทุกขั้นตอนนะฮะเปิด position แล้วก็เปิดให้ครบด้วย อืม พยายามไอ้นี่นะครับผมใส่เข้าไปในสกรีนให้เรียบร้อยด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ สิ่งสำคัญที่ทำนะครับก็คือ copy ไอ ดี address ด้วยนะครับ โอเค เรียบร้อยครับ จากนั้นเสร็จปุ๊บก็ส่งไปครับผม นะฮะขั้นตอนทั้งหมดก็เรียบร้อยแล้วครับผมไม่มีอะไรยุ่งยากอ๋อใช่ อย่าลืมใส่คอมเมนต์นะครับผม เน้นความน่ารักไว้ก่อนครับผม โอเคครับ ประมาณนี้คร่าวๆนะครับผมซึ่งเอาจริงแล้วใน wallet อ่า wallet ที่เกิดขึ้นทั้งหมดเนี่ยผมคิดว่าทุกคนน่าจะทำกันได้ ไม่มีอะไรยุ่งยากจนเกินไปต่อแต่ละทุกท่านนะครับผมก็ลองดูกันนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าผมป้องกดติดตามกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจนะครับ สวัสดีครับ